มองย้อนไป 20 ปี ดิฉันเรียนจบมาเราเคยฝันว่าเราจะเป็นนิกส์เสือตัวที่ 5 ของเอเชีย ตอนนี้เราไปไกลอยู่สิ่งที่คิดมากนะคะ ไปไม่ถึงแล้ว เราทิ้งห่างจากสิงคโปร์ ทิ้งห่างจากประเทศอื่นๆไปเยอะ เกษตรกรยิ่งปลูกข้าวยิ่งจน ในภาคใต้ยิ่งปลูกยางยิ่งจน ยิ่งปลูกปาล์มยิ่งจน รายได้เฉลี่ยลดถอยลงไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่สามารถเอางานวิจัยจากข้างบนจากมหาวิทยาลัย ลงมานำมาใช้ประยุกต์ใช้กับรากหญ้าและส่งผลใช้จริงๆได้ นวัตกรรมต่างๆถูกสร้างขึ้นระหว่างไว้บนหิ้งเหมือนนักวิจัยถูกแปลกแยกออกจากประชาชน แปลกแยกออกจากเกษตรกรเป็นคนละชั้นคนละระดับกัน สิ่งเดียวที่สามารถแก้ไขได้คือความรู้วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่สามารถนำมาช่วยประชาชนได้ ดิฉันเสนอว่าเราควรจะมีและเราเริ่มมีแล้วค่ะ สกสวทำโครงการพิเศษเป็น PMU พิเศษหรือ Project Management Unit หรือหน่วยงานวิจัยแนวพื้นที่ สามารถช่วยเหลือเกษตรกรเอาองค์ความรู้จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีลงมาใช้ให้เกษตรกรอย่างจริงๆจังๆ ในสกลนครเรียกว่าสกลนครโมเดล เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาเปลี่ยนแปลงดินที่แห้งแล้งใช้จุลินทรีย์แล้วสามารถปลูกครามได้ ครามไม่ใช่เป็นครามธรรมดาค่ะ เราไม่ได้ขายครามปกติแล้ว เราขายสารครามที่มีอินดิโก้ ขายเป็นสารสวยงามและมีมาตรฐานในการย้อมครามระดับโลกได้ ทางโคราชค่ะ เรามีการทำเนื้อวากิวค่ะนำนวัตกรรมปศุสัตว์สามารถเลี้ยงเนื้อวากิวได้แล้ว กระบี่เราสามารถทำปาล์มคุณภาพจาก 3 ไร่ต่อตันต่อปี แล้วมุ่งหวังที่ 4 ตันต่อไร่ต่อปี เราทำเรื่องการเลี้ยงแพะในสวนปาล์ม เราเลี้ยงเห็ด เราเลี้ยงสาหร่าย แต่เราจะไม่ขายของปฐมภูมิแล้วค่ะ เราจะไม่ขายสาหร่ายเป็นกิโล เราจะขายสาหร่ายเป็นสารสกัดสาหร่าย เราจะขายมังคุดที่จันทบุรีเป็นสารแทนซีน เราจะขายขมิ้นที่สุราษฎร์ธานีเป็นสารเคอร์คูมิน เราจะก้าวข้ามสิ่งนี้และดิฉันเชื่อว่าสิ่งนี้นะคะ ไม่มีใครทำได้นอกจากนักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนำสิ่งนี้แปลงบประมาณ กระจายงบประมาณสิ่งนี้ส่งลงมาให้ประชาชน โดยเน้นหวังว่างานวิจัยนั้นจะต้องส่งผลลงที่ประชาชนทำให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนให้ได้ การ ได้เข้าสู่ ranking ของโลกเป็นสิ่งสำคัญค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้งบพันกว่าล้าน มหิดล 3,000 ล้าน หรือมหาลัยต่างๆชั้นนำก็พยายามสร้างนวัตกรรมต่างๆ ตอบสนองระบบของโลก แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราอาจจะติดกับดักของระบบโลก เราจะมีการวิจัยที่ดีมากๆไปทำไมคะ ถ้าการวิจัยนั้นไม่สามารถส่งผลลงประชาชนได้ ศาสตราจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตของประเทศไทยควรจะได้ ก็แต่เมื่อสามารถทำทุกๆคนคนจนก้าวข้ามพ้นความยากจนได้ดิฉันคิดว่าแนวทางต่างๆนี้ค้นพบว่าไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณค่ะสำนักงบประมาณไม่เข้าใจระบบนี้และทำแบบเก่าๆไม่สามารถทำระบบให้เอื้อต่อการทำงานลงไปในระบบ PMU และเน้นความสำเร็จลงที่ประชาชนได้ หากแต่เน้นความสำเร็จลงที่การทำวิจัยเท่านั้น